ขี้เหล็กเรานะครับผมหลังจากที่วันก่อนผมก็เก็บไปนะ วันนี้ก็เริ่มออกสวยงามนะครับผมที่บ้านกลางทุ่งของเรานะครับ ที่บ้านกลางทุ่งของเรา เช้านี้ผมออกมาชมบรรยากาศท้องทุ่งรับอากาศเย็นๆหลังจากที่ไปนาผมเสร็จแล้วนะครับ ก็ออกมาบ้านกลางทุ่งมา ชมธรรมชาติยามเช้าสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับผม ดูเหล็กนะครับขี้เหล็กขี้เหล็กสวยสวย นะครับปลูกเป็นแนวไปนะครับ แล้วถึงเวลาเราก็ตัดแต่ง เนาะ ก็ผมเก็บไปเมื่อ สองสาม วันก่อนเองนะครับ แล้วก็ป่งออกมาอีกแล้ว งาม ป่งสวยงามนะครับ หรือหรือเขาแตกยอดแตกอันนี้นะ เนี่ยที่ที่ขาดช่วงไปเนี่ยเขาก็เอามาเสริมแล้วนะครับ เอามาเสริมแล้วเขาก็กำลังเกิดดี นะครับ ต้นเล็กๆเราไปหาเบี้ยมันมา หาเบี้ยเบี้ยเบี้ยขี้เหล็กมาแล้วก็มาปลูก นะครับ ก็จะเป็นแนว สองฝั่ง อันนี้คือต้นแค แป๊บเดียวก็โต ต้นแคเนี่ย ก็พอได้กินดอกได้เก็บ แกงส้มแล้วก็นึ่งปลาเนาะสบายสบายสไตล์บ้านทุ่ง นะครับ ขี้เหล็กนี่ผมเหลือใจนำนะครับผม เพราะว่าเขาเยอะ สวยงามตามท้องเรื่อง เมื่อคืนฝนตก พอปล่อยๆนะครับ ตกเมื่อคืนนะครับผม ก็เพิ่งจะมาหยุดตอนตีสามตีสี่ นะครับ ก็ ผมก็นอนสบาย โอ้ที่ใส่ขวดคุณนัวเขาทำไว้ ก็โอเค อันนี้ก็คือเพาะ เพาะ ผักขยง ผักขยงนี่ตามหลักเขาต้องให้มีน้ำนะครับ ต้องปลูกในกะละมัง มีน้ำนิดๆให้น้ำ ท่วม หนึ่งข้อมือนะครับ ผักขยงถึงจะเกิดดีนะครับผม นอกนั้นก็จะเป็นเบี้ยพริก เบี้ยพริกแล้วก็น่าจะเป็นพวกกระพงกระเพราหรือเปล่า สำหรับพริกกะเหรี่ยงเนี่ยใช่พริกกะเหรี่ยงหรือเปล่าพริกเครือพริกต้นก็สวยงามตามเคยเนี่ยก็ ก็ได้กินอยู่ทุกวันเก็บตำป่นวันละสามสี่ลูก สามสี่เม็ดเมล็ด ก็ สามสี่เม็ดเออ ก็พอได้กินนะครับผม บวบก็พอได้เก็บยอดต้มแจ่ว ตอนนี้เขาก็มาตัดต้นกล้วยลงให้ปลานิลนะครับ ปลานิลเราก็ กำลังกินต้นข้าวเห็นป่ะข้าวที่สวยๆงามๆในในบ่อเนี่ยขอบบ่อเนี่ย ข้าวงามมากนะครับ ปลานิลเขาก็เล่นน้ำกิน ต้นข้าวสบายๆโยนเศษฟงเศษฟางลงไป น้ำก็ออกจากสีแดงๆหน่อย ที่บ่อบ่อบ่อของผมที่ทุ่งนาน่ะผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ก็ เพราะเอาไปมันก็หมด ผมเอาผักตบไปลง ประมาณซาเล้งหนึ่งก็ปลากินหมดหายเกลี้ยง เอาผักบุ้งไปก็หายเกลี้ยง เอาบัวไปปลูกก็เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะครับก็หายหมดทุกอย่าง นะครับปลากินดี ก็ขอบคุณ ที่รับชมขอบคุณที่ คอยติดตามกันนะครับผมก็วิถีชีวิตบ้านทุ่งก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็แค่นี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมครับผม